สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินไทยแลนด์ค่ะ Ni Nin เชียงตุงค่ะขอโทษทีค่ะพูดผิดเนาะก็ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยตกหนักทุกวันเลยเนาะอย่างเช่นหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยก็มีน้ำท่วมนะคะที่เชียงตุงท่าขี้เหล็กก็น้ำท่วมเนาะเป็นภัยธรรมชาติเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ อยู่ตรงพื้นที่น้ำท่วมนะคะ 2-3 วันมานี้เหมือนทำงานหนักแล้วก็แบบเหมือนเครียดโดยไม่รู้ตัวความเครียดสะสมอย่างเงี้ยค่ะแบบโอ้ยปวดไมเกรนมากนะคะปวดต้นคอบ่าเงี้ยปวดหนักมากเลยเนาะตอนที่นี้ไปกรุงเทพอะค่ะนี่ก็ได้ไปหาหมอนะคะที่โรงพยาบาลหัวเฉียวตรงแผนก แพทย์แผนจีนที่แบบมีการนวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ก็ได้เข้าไปพบคุณหมอนะคะซึ่งนี่ก็ใส่ผ้าแมสไว้เนาะแล้วคุณหมอเขาก็เหมือนจำเสียงนี้ได้นะคะพอนี้บอกว่าที่พม่าปุ๊บคุณหมอถามว่าเป็นช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงหรือเปล่านะคะก็ใช่เนาะแล้วคุณหมอก็บอกว่าแฟนคุณหมอก็ติดตามชมตลอดนะก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะตอนที่นี้ไปนวดตรงนั้นอ่ะโอ้ก็ดีขึ้นเยอะเลยแต่พอกลับมาที่พม่าเนาะ มันเหมือนเราเป็นไกด์อะค่ะเราต้องแบกกระเป๋า แบกอะไรหนักๆอย่างเงี้ยต้องยืนต้องอะไรแล้วแบบบางทีความเครียดมันสะสมด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วที่พม่ามีร้านนวดไหมนะคะมีค่ะที่คนไทยมาเปิดก็มีหรือที่คนพม่าเปิดเองแล้วก็แบบเหมือนไทยมาสอดอย่างเงี้ยก็มีนะคะแต่ว่าช่วงนี้คือแบบไม่มีเวลาว่างคือหาเวลาว่างที่จะไปนวดไม่เจอเลยเนาะก็บ่นๆกับเพื่อนนะคะบอกว่าโอ้ช่วงนี้ฉันสงสัยคงเครียดเยอะมากแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนก็เลยส่งคลิปมาให้ดูนะคะและคลิปนั้นน่ะเขาบอกว่า I am Thai we are Thai เราเป็นคนไทย of course อะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ดูแล้วแบบคือสำหรับคนอื่นอ่ะอาจจะ อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เป็นคนที่เส้นตื้นมากเลยดูนิดเดียวเราก็แบบ เนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะตลกอยู่นะนี่ว่า
ไทยแลนด์พร้อม 3 4โอ้ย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 
งานแห่ขบวนขันหมากก็มานะคะ
We are we from Thailand สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Let's how we greet each other. Let's be happy. Let's be happy. Let's celebrate our 50 years. แจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ดูหน้าคนนั่งข้างๆ
จ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว Everybody, one, two, three, and this is PPY. Let's share with all you now. Let's make a nation one. Because it's time to shine.
ดูหน้าเพื่อน ดูหน้าเพื่อนคนกลางๆใส่แว่นเหมือนอึ้งๆ คนที่ใส่แว่นนั่งข้างๆนี่เหมือนแบบอึ้งๆ <laughs> อันนี้ก็แบบเหมือนกล้าแสดงออกแล้วนี่ดูแล้วเนี่ยแบบโอ้นะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะคะที่เพื่อนส่งมาแล้วนี่ก็ดูตอนแรกๆก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอดูไปแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เราก็คนไทยเหมือนกันเราควรให้เกียรติกัน เธอเป็นคนไทยไหม
ฉันเป็นคนไทย
นั่นแหละคนไทยควรมีมารยาท
แต่ฉันเป็นลูกครึ่งนิดนึง
ไม่ได้
ฉันเป็นลูกครึ่งนิดนึงนะคะ
I'm Thai. When I almost got hit by a car, instead of saying "Oh my God," I say
โอ๊ยมึงไม่ชนกูไปเลยล่ะอี
I'm Thai. Of course I can eat หมูกระทะ every day.
I'm Thai. Of course, I never had pad Thai.
โอ้ ค่ะ นี่ก็กินหมูกระทะได้เกือบทุกวันเหมือนกันเนาะตอนที่ไปเชียงตุงนี่โอพาเนนๆไปกินเกือบทุกวันเหมือนกันนะคะแต่งงว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นไทยแล้วแบบเขาไม่กินผัดไทยเนาะอันนี้ชอบมากเลยผัดไทยนะคะ
Like, where are you from from?
I'm from Thailand.
Like Bangkok?
No, like กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพราชราชธานีบุรีรมย์บรมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกะตยะวิษณุกรมประดิษฐ์ period.
Thanks.
ก็นี้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำงานกับคนไทยมา10กว่าปีแล้วนะคะแต่ว่าชื่อกรุงเทพมหานครนี่เอาตรงๆนะคะถึงทุกวันนี้ยังท่องไม่ได้ <laughs> ก็มีหลายท่านเนาะให้ไปฟังเพลงนะคะที่เป็นเพลงกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวจะต้องไปฝึกบ้างแล้วเนาะค่ะก็ดูคลิปแบบนี้แล้วมันก็ทำให้หายเครียดเนาะหายแบบ เราได้ยิ้มแย้มเราได้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาแบ่งปันนะคะสำหรับที่หลายๆท่านที่ยังเครียดหรืออาจจะเครียดไม่รู้ตัวเนาะก็แบ่งปันคลิปดูคลิปกันไปนะคะแล้วก็มีหลายท่านที่ทวงถามเข้ามานะคะว่าเมื่อไหร่จะเล่าเรื่อง ผู้หญิงในประวัติศาสตร์ที่เก่งๆนี่ก็โอ้ยังจำกันได้อยู่เหรอ <laughs> คือนี้เคยพูดออกคลิปประมาณเมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะที่ บอกว่าจะมาเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงในประวัติศาสตร์ที่เก่งๆที่มีบันทึกไว้อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยแทบจะไม่บันทึกเกี่ยวกับผู้หญิงเลยเขาจะบันทึกเกี่ยวกับพระราชาเจ้าชายคนผู้ชายเท่านั้นเนาะเพราะว่าสมัยก่อนผู้ชายผู้หญิงแบบไม่เท่าเทียมกันผู้ชายเป็นใหญ่เงี้ยเนาะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่เก่งจริงๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่บันทึกไว้เลยนะคะก็นี่ก็เคยพูดไว้ว่าจะเอามาทำเป็นซีรีส์เรื่องเล่าอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้เดี๋ยวมาแน่นอนนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ คลิปก่อนนะคะที่เคยพูดว่าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเทพใน 37 องค์ เทพนอก 37 องค์นะคะแล้วก็เกี่ยวกับเทพทันใจความเชื่อของชาวพม่าที่ก่อนจะนับถือศาสนาพุทธเนี่ยเขานับถือ นัดหรือเทพหรืออะไรมาก่อนเนาะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวมาเหมือนกันนะคะตอนนี้คือกำลังหาเวลาที่จะทำคลิปนี้อยู่เนาะก็เดี๋ยวมาแน่นอนค่ะแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะมีพี่ท่านหนึ่งที่ถามเกี่ยวกับทัวร์เชียงตุงนะคะอยากจะมาเที่ยวเชียงตุงอย่างเงี้ยเนาะก็ติดต่อกับเพื่อนของนี้ครูคำอีนะคะไกด์ครูคำอีได้เลยนะคะเพราะอะไรก็คือนี่อยู่ทางย่างกุ้งอ่ะถ้าพี่ไปเที่ยวทางเชียงตุงเนี้ยแนะนำให้ติดต่อกับทางครูคำอีโดยตรงเลยดีกว่าเพราะอะไรก็คือค่าใช้จ่ายมันจะโอเคกว่าเยอะถ้าเราใช้ไกด์ที่ประจำอยู่ที่นั่นเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าแบบให้นี้ไปรับอย่างเงี้ยคือค่าเดินทางมันก็เยอะแล้วอย่างนี้เนาะแล้วแบบไปกลับอะไรมันก็ไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะก็ติดต่อครูคำอีโดยตรงได้เลยค่ะส่วนท่านไหนที่ถามว่าพม่ายังเที่ยวได้เหรอตอนนี้ก็ยังเที่ยวได้นะคะก็มาไหว้พระกันอยู่ส่วนมากก็จะอยู่ที่ย่างกุ้งหงสาพระธาตุอินแขวนเนี่ยแหละนะคะส่วนเขตอื่นๆก็ยังไม่แนะนำนะคะส่วนย่างกุ้งหงสาพระธาตุอินแขวนเนี่ยก็ยังมาไหว้พระได้ปกติที่เขามากัน มา2วันหรือมาเช้าเย็นกลับมาแก้บนหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังมีนะคะถ้าอยากติดต่อสอบถามเรื่องทัวร์นะคะเดี๋ยวนี้จะขึ้นเนาะ Pictureless Myanmar ค่ะบริษัทที่นี้ทำงานอยู่นะคะอยู่กับบริษัทนี้มาตั้งแต่เป็นไกด์แรกๆเลยนะคะจนถึงตอนนี้เนาะก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้ค่ะ manager ก็เขียนไทยอ่านไทยพูดไทยได้นะคะก็คลิปนี้จะลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆท่านมากเลยที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นิมาโดยตลอดนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ